เดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องของโสภณชี้เป้า วันนี้เราจะพูดคุยกับด้านของผู้ที่เป็นเจ้าของร้านหมูกระทะกันหน่อยดีกว่านะครับอ้าวไปดูกัน
อืม อืม ในช่วงของโสภณชี้เป้าค่ะ
เชิญครับ
วันนี้
โอ้โห ครับ
ไปที่นี่แชร์โลมา
โอ้ ร้านสวยนะ โอ้โหน่านั่ง
ใช่อยู่ริมถนนพัทยานาเกลือเลยพี่ป๋อมเพชรขับรถผ่านไปผ่านมาบอกหูยน่านั่งอ่ะ
ครับผมอาครับผม ครับ
ถ้าคนโบราณโบราณบอกแถวแคทรายอ่ะรู้จักไหม
ครับ อาๆ
พี่ป๋อมรู้จักแคทรายไหม
ๆ ๆโอ้แคทรายรู้จักสมัยก่อนนี่ดังมากนะครับนะครับอาครับอือ
เอ อ ดังมากนะคะ มันเป็นย่านค่ะ เป็นย่านธุรกิจแถวแถวพัทยาเหนือแถวแถว
ๆ ๆๆครับ อา
ต้นต้น
ต้นซอย
ต้นนาเกลือ เออ จากจากพัทยาเหนือจะไปนาเกลือต้องพูดอย่างนี้นะคะ
อาๆ ๆ ๆครับผม ครับ ๆ อา อยู่ปากทางนะครับ
นี่
ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง นะครับนะครับปากซอย
ปากซอย
ปากซอย
อืม
ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ถนนพัทยานาเกลือนะครับ นี่เขาตกแต่งแบบสไตล์บาหลีกันเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โห
แชร์โลมานะครับ
เอ้ย ไหนบาหลีตรงไหนพี่ป๋อม
อา ข ข้างในอะไรต่อมิอะไรไง
เหรอ แต่ด้านนอกเนี่ย
เอออะไรแบบนั้น
มันเป็นไอ้นี่
ครับ
มันเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้พวก
อืมๆๆ อ๋อ
ตะบองเพชรนะนะเป็นแนวแบบว่า
ครับๆ ๆๆ
เออ ทะเลทราย แต่ด้านในนี่บาหลีใช่ไหม
มีเออๆมีให้เลือกไง ให้เลือกมุมนั่งนะครับ
อ๋อหลายโซน
แล้วก็หลายโซนที่จะถ่ายรูปได้นะครับ นะฮะ อ้าวหมูกระทะครับ
อ๋อ
มีหลายไซซ์ด้วยกันนะครับ มีทั้งไซซ์ S ไซซ์ M ไซซ์ L นะครับ อ่า ราคานี่ก็อยู่ที่ไซซ์ S เนี่ย สองร้อยยี่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ไซซ์ M สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไซซ์ L ก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
โอ
ไม่ใช่เฉพาะมีแค่หมูกระทะอย่างเดียวนะ
้
ยังมีอื่นๆอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ด้านของประเภทยำ หรือว่าจะเป็นทอดก็ตามนะครับนะฮะ
โอ้เรียกว่าเมนูเยอะนะคะ
อาใช่ถูกต้องครับ
ร้านนี้เนี่ยนะคะ มียำทอดหลากหลายเมนูยำหมูยอแซลมอนยำ ยำกุ้งสด
ครับ
ของทานเล่นของทอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาปากเป็ดทอด
อืม ครับอืม
เฟรนช์ฟราย นักเก็ตไก่
ครับ
รวมทั้งเมนูอื่นๆอีกมากมาย
อืม ๆ
มุมถ่ายรูปไม่ต้องห่วงเพียบค่ะนะคะในร้านนี้เขาสไตล์บาหลี
ใช่ครับ
นอกร้านนี่คือมีต้นไม้แบบตะบองเพชรแบบว่า
อืม ๆ ครับ
แนวเออกึ่งๆแบบทะเลทรายอะไรเงี้ยมีหมดเลย
เอ
เจ้าของร้านเป็นใครคะพี่ป๋อมคะ
อ ๆ ๆ ครับ เจ้าของร้านนามสกุลนี่หลาย ๆ คนคุ้นเคยนะครับ หนูห่วงนะครับ
ค่ะ
ก็คือน้องนิธินันท์ หนูห่วงนะครับ นะฮะ อ่า เป็นเจ้าของร้านน้องเกมครับ บอกว่าร้านนี้นะครับ ก็อยากจะให้สำหรับทุก ๆ คนนะครับได้มาอิ่มอร่อยกันนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของน้ำจิ้มนะครับ สูตรเด็ดของทางร้านด้วยนะครับ และที่สำคัญวัตถุดิบที่นำมาเลือกไว้บนเตานั้นก็เป็นของสดใหม่ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผักทั้งหมูทั้งอะไรต่อมิอะไรนะครับ วันต่อวันนะครับ
ค่ะ
นะฮะ น้องเกมบอกมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องเกมกันหน่อยดีกว่าครับ
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรยังไง
อ๋อ จุดเด่นของร้านเราก็คือเป็นหมูกระทะ อ่า ต้องบอกก่อนว่าหมูกระทะร้านเราเนี่ยจะเป็นหมูกระทะแบบชุดไม่ใช่แบบบุฟเฟต์ก็จะเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเน้นสดสะอาดแล้วก็จะสไลซ์เป็นจานต่อจานเลย ใช่ครับ
นอกจากจุดเด่นตรงนี้นอกจากหมูกระทะแล้วมันยังมีอาหารประเภทอะไรบ้าง
อ๋อ นอกจากหมูกระทะนะครับ ก็จะมีเมนูยำ ไม่ว่าจะเป็นยำหมูยอ ยำแซลมอน ยำกุ้งสด อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็จะมีพวกของทานเล่นของทอดเป็นของทอด ก็จะมีหมูสามชั้น อ่า ทอดน้ำปลา ปากเป็ดทอด แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย นักเก็ตไก่ อ๋อ ก็คือในพัทยาเนี่ยครับ คือร้านหมูกระทะมันก็อาจจะมีเยอะแล้ว ด้วยความที่ผมก็อยากให้มันแตกต่างจาก อ่า ร้านอื่น ก็เลยคิดแต่งขึ้นมา แล้วผมก็ อ่า เคยเห็นร้านแนวนี้มาก่อนจากตรงนู้นตรงนี้ในเน็ตนะครับ ก็เลยคิดว่า อ่า ถ้าลองมาทำกับร้านหมูกระทะมันอาจจะออกมาดี แล้วก็เลยออกมาเป็นร้านอย่างตอนนี้อะครับ
นะคะร้านหมูกระทะจำหน่ายเป็นชุดนะคะ
อืม ๆ
แล้วก็จะมีของกินเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับ อืม ๆๆ คร
กึ่งกึ่งคาเฟ่ด้วย
ับๆ อา ใช่ ๆ ถ้ามีดนตรีเล่นนี่
เออ
โอ้โฮ ใช่เลยนะครับ
ใช่เลยนะ
นะครับเพลิดเพลินเลยนะบรรยากาศได้เลยนะครับเนี่ยนะโอ้
ใช่ค่ะ เออบรรยากาศดี แดดร่มลมตกเนาะร้านเขาเปิดสิบหกนาฬิกาก็คือ
ครับๆอืมๆๆ
สี่โมงนะคะ
ครับ
จนถึง ห้าทุ่มเลยค่ะสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ครับๆอืม
หมายเลขโทรศัพท์เผื่อคนจะไปกันหลายคนขอจองโต๊ะหน่อย
ครับ
ศูนย์หกหก หนึ่งสี่เก้า หกสองสี่สอง นะคะ อย่าลืมบอกด้วยนะมาจากโสภณชี้เป้าค่ะ
โอ้ ครับ ครับ และทุกมุมนี่สามารถถ่ายรูปได้เลยนะครับนะครับ
ได้หมดเลย
มีนั่งข้างนอก นั่งแบบอย่างเงี้ยนะ
นะ โอ้โห นั่งกับพื้นอย่างเงี้ยสบายนะเหยียดแข้งเหยียดขาได้นะคะโอ้ย
เออนั่งกับพื้นเออ ครั บ ๆๆชอบแบบไหน
สบายจริงๆสบายอารมณ์
นั่งแบบนั้นกันได้เลยนะครับ มีให้เลือกมุมเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปก็เยอะ
ถูกต้อง
เอ่อ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะ ไม่ควรพลาดนะ
ค่ะ
โอ้ร้านนี้ดูตกแต่งนี่สวยงามทีเดียวนะครับ
ค่ะ เด็กผู้ใหญ่คนแก่ไปได้หมดนะคะสำหรับร้านนี้นะคะมีเมนูหลากหลายนะคะ
ครับๆอืมๆ ๆ ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับเป็นชุด
เออน่าสนใจ
ต้องย้ำว่าเป็นชุดนะครับ
นี่ไงปีกไก่ทอดโอ้ย
เออครับ ๆ <chuckles>
นะน่ากินเชียว
อาๆ
โอ้ยเห็นแล้วหิวเลยนะ
ๆครับ
ท้องร้องจ้ะอืม
อา ก็สถานที่ตั้งนะครับ อยู่ที่ปากซอย ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ถนนพัทยานาเกลือนะครับ นะครับเปิดตั้งแต่
ค่ะ
สี่โมงเย็น ถึง ส ห้าทุ่ม ทุกวันนะครับ
ใช่แล้วนะคะร้านรวงก็สวยงามนะเออน่านั่ง
อาครับๆอา ใช่ครับ ๆ
ร้านกว้างขวางไม่เบียดเสียดกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะลองไปดูค่ะ
โอ้
คุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ๆ หมูกระทะนะครับ เปิดมา อ่า หนึ่ง เดือนแล้วนะครับนะครับอา
อืม
กลับไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ค่ะ
อา